โอ้โหดอกสีขาวๆสวยๆฮะ ดอกสับปะรดสีของน้าเล็กนะ สวยงามมากๆฮะ อันนี้คือดอกของ กิเลนน้ำตาล สวยจริงๆฮะ ดูสิมดลุมตอมกันน่าดูเลย ก่อนนี้ก็ถือว่าเป็นออกดอกครั้งแรกนะฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้พามาชมสับปะรดสีของน้าเล็กที่ชื่อว่ากิเลนน้ำตาลนะ หรือว่าปีกที่จะเหมือนขนนกมากๆเลยนะเหมือนปีกนก นะ สวยงามฮะนี่ดูใบของเขาเนี่ย ใบหนานะแล้วก็ ขอบฟันเหมือนฟันเลื่อยเลยขอบใบเขา เนี่ยดู ใบมันลายนะมันสวย ออกโทนน้ำตาลเข้มสีขาวฮะ ก็เรียกว่า กิเลนนะลายกิเลนฮะเหมือนกิเลนนะ ก็เรียกว่ากิเลนน้ำตาล ดู เอามาออกแดดแล้วก็เริ่มโตแล้วโอ้โหเริ่มยืดนะสวยงาม กอนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วฮะนะ นี่ ดอกเขาก็เป็นสีขาวนี่แหละสวยงาม เดี๋ยวพอออกดอกก็จะมีแตกหน่อด้านข้างๆนะ ตามซอกใบด้านล่างนะ สวยๆ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจน่าเลี้ยง แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วย ดิน กาบมะพร้าวสับอย่างละ1 ต่อ 1เนี่ยก็โอเคละ ปุ๋ยก็ แล้วแต่จะให้นะเป็นปุ๋ยคอกก็ได้หรือว่าเป็น ปุ๋ยออสโมโคสก็ได้ หรือใครอาจจะฉีดพ่นทางใบก็ได้ฮะแล้วแต่ นี่ ดูความงามของเขาฮะ สวยงามจริง ดูลายเขา มันดู โดดเด่นมากกันเหมือนบางทีเหมือนภาพสามมิติดูนานทำให้ลายตาได้นะเนี่ย นี่ น้าเล็กก็ปลูกไว้ เป็นไม้แขวนนะโชว์สวยๆไปดูอีกต้นหนึ่งที่เขาออกดอกไปก่อนหน้านั้นเคยถ่ายให้ดูแล้ว ต้นนี้ก็ออกดอกไปแล้วนะเรียบร้อย ดอกเขาเริ่มเหี่ยวไปละ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือพวกหน่อใหม่นะนี่ มีหน่อเกิดขึ้นมาใหม่ สวยๆ หน่อใหม่เยอะแยะ กำลังเริ่มเกิด เดี๋ยวพอ เขาแข็งแรงเต็มที่นะเล็กก็จะแยกออกมาปลูกอีกนะ ขยายออกมาอีก พอมีเยอะๆก็ได้แบ่งปันฮะ แบ่งปันแลกเปลี่ยนกับ เพื่อนพี่น้องนะที่รักต้นไม้เหมือนกัน นะ เป็นไงฮะสวยงามไหม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ